สวัสดีทุกคน มา รีวิวกันต่อยาวๆกันไปนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สองค่ะทุกคนสิบบาทปีสองห้าสี่สองที่ว่าหายากหายากนะคะจำนวนผลิตนะคะสิบบาทสองห้าสี่สองจำนวนผลิต เพียง สี่สองจำนวนเพียงหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะคะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญมาอยู่ในมือป้านาถนี้ ที่ผ่านมือป้านาถนี้คือหลายพันเหรียญแล้วค่ะ จริงๆภูมิใจนำเหนอมากค่ะแล้วอันนี้นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเหรียญนี่คือเขาเก็บไว้นานแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านนี้ท่านเก็บมานานมากนะคะเห็นไหมคะเหรียญแทบจะไม่ผ่านใช้เลยค่ะผ่านใช้น้อยมากไอ้ที่ยังบินเนี่ยเป็นปกตินะคะบางทีอยู่ในอยู่ในถุง รวมกันเขาก็กระทบกันบิ่นค่ะ นิดหน่อยนะคะเอ่อบางเหรียญนะแทบจะ เหมือนเหมือนเหรียญแทบจะไม่ผ่านใช้เลยเนื่องจากที่ได้เหรียญสวยๆนะคะเพราะว่าท่านนี้นะคะ เขาเก็บมานานมากแล้วค่ะเก็บ เก็บมาเป็นเป็นสิบปีที่แล้วนะคะไม่ใช่เก็บตอนนี้นะคะเขา เขามองการไกลมากท่านนี้คือเขาแลกหน้าเหรียญนะคะแลกหน้าเหรียญมาแลกมาบ้างแล้วก็คัดเองบ้างนะคะที่เขาทำเกี่ยวกับเหรียญค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ป้านาสุ่มหยิบมานะคะเห็นไหมคะสวยมากค่ะ เขา เขาแลกหน้าเหรียญมาบ้างเก็บเองบ้างนะคะ ต้นทุนนะคะ เท่าหน้าเหรียญนะคะแลกมาแล้วก็มาคัดบ้างเก็บเองบ้างนะคะต้นทุนก็คือสิบบาทนะคะก็บอกซื้อก็ไม่เกินไม่ไม่ไม่เกินหน้าเหรียญเยอะอะค่ะซื้อก็ส่วนต่างน้อยนะคะเขาเก็บมาณตอนนี้เห็นไหมคะเขามาขายป้านาถค่ะ ขายป้านาถเอ่อ ป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะเนี่ยค่ะสิบบาทปีสี่สองนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท เขาส่งมาเที่ยวนี้นะคะครั้งนี้นะคะสามร้อยเหรียญอู้ไอ้นี่สวยวิ่งเลยค่ะ ส่งมาสามร้อยเหรียญก็รับไปเก้าพันบาทเนี่ยค่ะ เป็นรุ้งเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะป้านาถไม่ได้คัดนะคะป้านาถรวมเพราะว่าจะได้ ท่านที่ ได้ไปเขา จะได้ไม่ไม่ถูกคัดออกนะคะไม่เหมือนกับ บางคนบอกให้ป้านาถคัดสวยๆให้หน่อยแล้วคนที่ซื้อเยอะๆเขาก็ได้ไม่สวยเขาก็ผิดหวังสิเนาะป้านาถจะไม่คัดนะคะใครบอกว่าให้คัดสวยๆป้านาถจะบอกเลยว่าไม่มีนะคะเพราะความสวยไม่เท่ากันแหละป้านาถว่าป้านาถว่าสวยแล้วเขาก็อาจจะว่าไม่สวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเอ่อต้องการแบบพิเศษจากป้านาถนะคะ ป้านาถไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาคัดให้นะคะ จะไม่คัดนะคะเพราะถ้าคัดไปแล้วเดี๋ยวท่านที่ ซื้อ จำนวนเยอะๆท่านก็จะได้เหลือจากคัดออกใช่ไหมคะจะเสียความรู้สึกกันนะคะจะทำให้จะทำให้ให้ให้ท่านที่ได้ของไม่ดีไปเสียความรู้สึกค่ะท่านที่ได้ของดีไปก็อาจจะภูมิใจว่าของดีอยู่กับฉัน ใช่ไหมคะแล้วคนที่ได้ของไม่ดีไปเขาก็จะเสียความรู้สึกว่าป้านาถคัดของดีให้คนอื่นเอาของไม่ดีมาขายเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะป้านาถไม่คัดค่ะจะรวมไปหมดเลยนะคะเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญสวยๆอย่างเงี้ยค่ะจะรวมใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้น้องเขาเอาไป ทำไปใส่ถุงค่ะไปนับไปกรอกถุง ท่านใดมีนะคะต้องการจะขายนะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนป้านาถมาได้เลยค่ะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะ เอ่อแจ้งข่าวนะคะเนี่ยค่ะไลน์นี้นะคะเพิ่มได้แล้วนะคะเนี่ยนะคะวันสองวันเนี้ยนะคะเพื่อนขึ้นเยอะมากป้านาถดีใจค่ะเพื่อนขึ้นเยอะมากค่ะเพราะว่าป้านาถให้ add ไลน์ใช่ไหมคะเมื่อก่อนอะคือช่วงมีช่วงหนึ่งหลายคนบอกว่าเพิ่มเพื่อนไม่ได้ป้านาถเพิ่มเพื่อนไม่ได้ป้านาถให้เพิ่มเพื่อนไลน์ป้านาถบอกเบอร์ไลน์มาแต่มันเพิ่มไม่ได้ ป้านาถก็พยายามทำแล้วก็ให้น้องเขาดูให้บอกดูให้ป้าหน่อยว่าทำไมถึงเพิ่มเพื่อนไม่ได้ ค่ะก็ดูแล้วก็แก้ไขไม่ได้อะค่ะป้านาถเลยตัดสินใจเองเลยไม่ต้องรอใครค่ะไม่ไม่ไม่ฟังใครละป้านาถลบไลน์ทิ้งเลยค่ะไลน์ไลน์ที่มีอยู่นะคะ ค่ะลบทิ้งเลยค่ะลบหมดเลยค่ะแล้วสมัครใหม่เบอร์เดิมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ add ไลน์เบอร์เดิมเลยนะคะข้อมูลเพราะป้านาถเคยให้คนอื่นไปเยอะแยะหมดป้านาถทำ YouTube ทำ TikTok นะคะเอ่อป้านาถก็จะแจ้งเบอร์นี้เลยเบอร์เบอร์ไลน์เนี่ยค่ะศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า ห้านะคะป้านาถก็เลยแก้ไขโดยการ ลบเบอร์ลบไลน์เก่าทิ้งค่ะ ลบไลน์เก่าทิ้งแล้วออก ออกจากไลน์เดิมนะคะแล้วก็มาสมัครใหม่สมัครบัญชีใหม่สมัครไลน์ใหม่ด้วยเบอร์เดิมค่ะเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า ห้าค่ะเบอร์เดิมเลย ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านที่ ไลน์หายนะคะเพื่อนๆที่ไลน์ไลน์ป้านาถหายไปไม่ต้องตกใจนะคะ add มาใหม่เลยแล้วพอป้านาถทำนะคะป้านาถทำได้วันเดียวไลน์ไลน์คนไลน์ใหม่ขึ้นมาเยอะมากนะคะป้านาถดีใจป้านาถคิดว่าโอ๊ยได้แล้วค่ะ คนเก่าๆหายไปเพิ่มเพื่อนมาใหม่นะเพื่อนๆที่เอ่อที่ทักทายตอนเช้าทุกวันทุกวันนะหายไปเยอะเลย add มาใหม่นะคะป้านาถไม่ได้ลบเพื่อนนะคะป้านาถลบไลน์ทิ้งลบไลน์ตัวเองค่ะ <laughs> ป้านาถไม่ได้ลบเพื่อนค่ะป้านาถไม่ได้ save ไว้เออ save ไว้ก็ไม่ได้อยู่ดีแหละเพราะลบทิ้งเลยแล้วก็สมัครใหม่ค่ะ สมัครใหม่ก็ต้อง add มาใหม่เนาะ ป้านาถยังรออยู่นะคะ ป้านาถยอมยอมลบเพื่อนลบให้เพื่อนเก่าหายไปหมดเลยอะค่ะ นะคะเอ่อท่านที่เคยติดต่อกับป้านาถเป็นประจำนะคะก็คงตกใจแหละแต่แต่บางท่านก็เริ่มแอดมาใหม่แล้วเขาก็บอกแล้วว่าไลน์ป้านาถหายไปก็หามาเจอแล้วก็พิมพ์พิมพ์เบอร์พิมพ์เบอร์เป็นเบอร์เดิมก็ขึ้นค่ะนะคะก็ขึ้นเหมือนเดิมเพราะป้านาถพยายามใช้โปรไฟล์เดิมรูปเดิมนะคะเพื่อเป็นเอกลักษณ์ให้จำได้ง่ายๆค่ะ จะทุกแอปนะคะป้านาถก็จะใช้รูปนี้แหละนะคะใน TikTok ใน YouTube ใน ไลน์ ในในอะไรอะ Facebook อะไรเงี้ยค่ะรูปเดิมรูปเดียวนะคะรูปเก่ามากแล้วล่ะแต่แต่คือใช้ให้เป็น ใช้ให้เป็นเอกลักษณ์ไปเลยนะคะให้ให้ให้เป็นภาพจำของทุกคนไปเลยนะคะว่าเป็นโปรไฟล์ของป้านาถค่ะ นะคะแล้วเราพยายามหารูปที่ดูแล้ว ทุกคนแบบดูแล้วไม่ไม่รำคาญลูกตาค่ะ นะคะ หรือจะหรือจะรำคาญป้านาถก็ไม่รู้ทนเอานะ <laughs> ป้านาถคิดเองไหมว่าว่าไม่รำคาญนะคะทุกคนเอ่อบอกช่องทางการติดต่อก่อนนะคะ อันนี้สี่สองบอกก่อนว่าเอ่อสิบบาทปีสองห้าสี่สองทั้งหมดสาม สามร้อยเหรียญค่ะมาวันนี้นะคะเอ่อบอกช่องทางติดต่อก่อนนะคะ ขั้นตอนการติดต่อนะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้ว ถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายนะคะส่งเข้ามาในไลน์ให้ป้านาถดูค่ะ ป้านาถดูแล้วนะคะตกลงราคาการได้เท่าไหร่ สรุปว่าขายก็ป้านาถก็จะส่งที่อยู่ให้ค่ะได้ที่อยู่แล้วส่งของมาของถึงป้านาถนะคะป้านาถโอนเงินทันทีนะคะแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะพอของมาถึงปุ๊บป้านาถก็เช็คของค่ะ เช็คเสร็จครบถูกต้องป้านาถโอนเงินเลยนะคะ ค่ะ ถ้าอีกขั้นอีกอีกวิธีหนึ่งนะคะมาหาป้านาถด้วยตนเองเลยนะคะมากันเยอะนะคะเดี๋ยวนี้มาหาป้านาถเยอะมากค่ะป้านาถดีใจมากเลยทุกอาทิตย์เลยป้านาถจะต้องมี เอฟ ซี มาหาค่ะมาคุยกันมาพูดมาคุยทั้งมาซื้อมาขายเลยค่ะมาซื้อก็เยอะนะคะมาซื้อก็เยอะมาขายก็เยอะค่ะป้านาถป้านาถดีใจดีใจนะคะคือป้านาถอยู่ร้านเป็นร้านเล่แผงลอยอยู่ริมถนนนะคะไม่ใช่ร้านใหญ่ร้านโตนะคะร้านที่ร้านร้านแผงลอยร้านเล่อะค่ะอยู่ที่ตลาดนัดนะคะร้านป้านาถนะคะร้านติดดินเลยแหละค่ะ แต่ก็มี เอฟ ซี นะคะหลายท่านมาหาป้านาถก็บอกว่าผมไปร้านใหญ่มาแล้วไม่จบ ไม่จบการซื้อขายผมมาหาป้านาถรู้สึกดีใจมากเลยค่ะป้านาถก็ดีใจค่ะเขาบอกเขาดีใจเขาก็ได้ของที่ถูกใจป้านาถก็ได้ขายของอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกเขาดีใจมากค่ะ ป้านาถก็ happy เนาะต่างคนก็ต่าง happy ของป้านาถนะคะ อย่างที่เห็นได้เลยค่ะ ของพื้นๆแล้วร้านป้านาถก็ร้านเร่แผงลอยนะคะ ทุกคนจับต้องได้ค่ะ มานั่งเลือกมาดูมาถามมาคุยกันนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ มาพูดมาคุยกันได้นะคะค่ะ ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะ วันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะ บ่ายโมงถึงสามทุ่ม เฉพาะวันอังคารและพฤหัสนะคะ ตลาดไทยคลองถมนะคะ ไม่ใช่ตลาดขายทุเรียนนะคะ ตลาดคลองถมจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดที่ขายทุเรียนขายผลไม้แหละนะคะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอบพระคุณมากที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมนะคะ สวัสดีค่ะ